สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับเกม Black Server นะ ก็คือวันนี้ผมจะมาพูดกับการอัปเดตนะครับก็คือ อัปเดตพวกเนี้ยสามารถใช้กับได้เกือบทุกเกมนะครับของพวกในว่าไม่ว่าจะเป็นในคอมนะแต่มือถือผมอาจจะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็คือปกติแล้วเวลาอัปเดตเกมถ้ามันเกิดขึ้น error หรืออัปเดตเกมแล้วมันค้างอะครับผมสมมติว่าคนอาจจะค้างอยู่ที่ 20% หรือ 10% กว่าๆมันก็คือค้างตลอดเลย 10 นาทีผ่านไปมันก็ยังค้างอยู่หน้านี้ แสดงว่ามีวิธีแก้อยู่ 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ครับ คือวิธีในการตรวจสอบไฟล์เกมไปที่ Steam ครับ แล้วก็ไปตรวจสอบไฟล์เกมของเกมนั้นครับที่มีปัญหา ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือลบเกมลงใหม่ครับ ส่วนวิธีที่ 3 อันนี้อาจจะเป็นถ้าหาก 2 วิธีแรกมันไม่ได้ ก็น่าจะเป็นปัญหาอยู่ที่ Key Source ก็คือ Error ในการอัปเดตนั่นเอง เวลาคุณดาวน์โหลดเกมแล้วมันก็ขึ้น Error ของเฉพาะ Key Source แต่ว่าหน้าเกมอัปเดตมันไม่ขึ้น Error ก็คือมันค้างอะไรครับ วิธีการทำแก้ไขก็คือมีวิธีดังนี้ ถ้าคุณกดอัปเดตใช่ปะแล้วก็รอ เสร็จแล้วปุ๊บคุณก็กดหยุด แล้วก็รอครับ รอสัก1 ถึง 5 นาทีครับ ประมาณนี้ รอให้ Key Source มันรู้ว่าตัวเองมัน error ครับหรือดาวน์โหลด error พอขึ้นเปอร์เซ็นต์โหลดปุ๊บคุณก็กด ปิดเน็ตเลยครับ แล้วก็รอต่อไปครับผม อันนี้ผมอาจจะรอ 2 นาทีนะ เผื่อเช็คเพื่อความให้แน่ใจครับ เพราะมีคนขอกันมาเยอะไงแล้วผมก็เป็นปัญหาเช่นนั้นเหมือนกัน วิธีหาทางแก้ก็มีหลายวิธีอยู่แหละ <coughs> อันนี้ก็รอสักพักครับ เดี๋ยวรออีก 1 นาที สมมติว่าถ้าตอนแรกที่คุณอัปเดตแล้วถ้ามันค้างอยู่หน้าที่ 12% แล้วถ้าหากคุณทำวิธีนี้แล้วถ้ามันเลย 12% หรือ 15% ขึ้นไป ก็แสดงว่าคุณรอดแล้ว ก็คือมันอัปเดตน่าจะอัปเดตตลอดแล้วครับ สำหรับคนที่คิดว่าถ้าหากอยากแก้รวดเร็วแก้ปัญหาที่ Key Source เลยเรื่องดาวน์โหลด error แนะนำว่าอย่าไปแก้มันเลย เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์เกมมันก็เสียเสร็จแล้วคุณก็ต้องลบเกมลงใหม่ฮะ แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้อีก อันนี้ก็คือใช้ถ้า 2 วิธีแรกเรื่องตรวจสอบไฟล์เกมไม่ได้ อย่างที่ 2ลบเกมลงใหม่แล้วก็ไม่ได้ ก็มีแค่วิธีนี้ครับก็คือวิธีที่ 3โอเค เรามาลองดูกันนะฮะ เพราะตอนแรกเกมก็คือดาวน์โหลดเกมผมมันค้างอยู่ที่12%อ่ะ ถ้ามันขึ้น 12% ขึ้นไปก็น่าจะผ่านนะฮะ อันนี้ก็รอดู โอเค ที่เหลือเราก็มาดูกันครับว่ามันจะขึ้นป่ะ 17อ่ะฮะ 17% ก็ น่าจะผ่านฉลุยแล้วนะครับ โอเค สรุปคือผ่านแล้วฮะ ก็คือมันโหลดแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้วิธีนี้ก็สามารถใช้ได้หลายเกมนะครับผม วิธีที่มันเป็นปัญหาของทางเรื่องอัปเดตเกมแล้วมันแม่งค้าง ลบเกมกับตรวจสอบไฟล์แล้วมันช่วยอะไรไม่ได้ วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายครับผม เข้าเกม อัปเดตเกม ปิดเน็ต ก็คือถ้ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์อัปเดตเกมเสร็จอัปเดตเกมสัก 0.3% ปุ๊บอะไรเงี้ย คุณก็กดปิดเน็ตเลย แล้วก็รอสัก 1-5 นาที เอาให้มันไอ key source มันรู้ว่ามันเกมมัน error นะประมาณเนี้ย เพราะ key source บางทีอ่ะ มันจะเป็นปัญหาที่น่าจะเป็นปัญหาที่คอมกับเน็ตของคุณฮะ ในการเป็นปัญหา เพราะว่า อินเทอร์เน็ตก็คือแบบอาจจะไม่ค่อยเสถียร มันเลย key source มันเลยคิดว่า เอ้ย กูกำลังดาวน์โหลดเกมอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมก็จะให้คุณดูจนถึงน่าจะเต็ม100แหละ ง่ายๆ อันนี้น่าจะผ่านฉลุยแล้วนะ <coughs> อันนี้ก็ผมก็ทำตามที่คุณขอนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเกมมาแหละ เพราะว่ามันผมเป็นตั้งแต่หลายซีซั่นแล้ว ตั้งแต่เกือบ กี่ซีซั่นวะ4ซีซั่นแล้วครับ ก็คือมันเป็นผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้ <coughs> ตอนแรกที่จริงอ่ะผมก็ลองหลายๆอย่างหนึ่งคือลองใช้เน็ตมือถือสองคือลองใช้เน็ตบ้าน สามคือลองลบเกมลงใหม่เอ่ยสี่ลองไปถามไอ้ คู่มือของเกม แต่เขาก็ไม่รู้ปัญหานี้อยู่ดี สุดท้ายแล้ว ผมก็ต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองครับ แล้วก็มาเจออย่างนี้ครับ วิธีอย่างนี้นั่นเอง <laughs> โอเค เพียงแต่แค่อาจจะโหลดไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนของคุณ อาจจะแบบว่าช่วงแต่ก่อนมันอาจจะโหลดแบบว่าคุณโหลดเล่นเกมปกติ แต่มาถึงปัจจุบันตอนนี้คุณไม่สามารถอัปเดตเกมได้ นั่นแหละครับผม อันนี้ก็ พอ 100% เสร็จแล้วผมก็น่าจะ ทำการจบคลิปแล้วครับ <laughs> อาจจะใช้เวลาเกือบ10 นาทีนะ ทำให้ดูว่าเอ้ย อัปเดตเกมเป็นยังไง แล้วก็ดูซะ <laughs> นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ เข้าเกมกดอัปเดต แล้วก็กดปิดเน็ต แล้วก็รอ แต่ถ้าหากมันค้างอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ต้องออกเกมเข้าใหม่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเลย ตอนแรกผมนี่ค้างอยู่ที่ 12% นะ อันนี้ค้างอยู่ที่ 79.22% นะครับ เพราะว่าปัญหาพวกนี้มันอยู่ที่ปัญหาของคีย์ซอสอย่างเดียวอะ <laughs> มันเป็นปัญหาของคีย์ซอสในตัวเกมอะ บางที แก้แล้วมันไม่ได้ แต่ถ้ามันมีไฟล์อัปเดตเกมอะ คล้ายๆมันกับของ LOL ครับ ก็แนะนำให้ไปโหลดไฟล์อัปเดตเกมแล้วมาใส่ มันจะได้แก้ปัญหาได้เฉพาะหน้าแบบ ได้ง่ายขึ้น นั่นแหละครับ โอเค มันก็จะประมาณแนวนี้นะ <coughs> โอเค มันค้างอยู่นั่น มันค้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ทำการกดออกเกมต่อ ปึ๊บ ถ้ารอบที่2 มันไม่ได้ ออกเกมเข้าใหม่ แล้วก็รอเตรียมปิดเน็ตอีกทีครับ <coughs> ถ้ามันเป็นหลายรอบคุณก็ต้องรออย่างใจเย็นนะในการอัปเดตเกม อันนี้อัปเดตไปแล้ว700ก็เมกเหลือ200เมก กดยืนยันนะแล้วก็รอกดปิดเน็ต <coughs> เดี๋ยวรออีกประมาณ 1-5 นาทีครับ เหมือนคุณต้องทำวนไปวนมาอย่างนี้เรื่อยๆถ้าหากมัน save อัปเดตไว้นะ แต่กรณีที่มันคุณอัปเดตสมมุติว่าคุณอัปเดตไปประมาณสัก บางเกมอ่ะอัปเดตประมาณสัก700กว่าเมกหรือ1กิกไปแล้วแล้วเหลือเนื้อที่นิดนึง เสร็จแล้วคุณก็ทำการออกเกมเข้ามาแล้วทำวิธีนี้แล้วก็ถ้าหากข้อมูลเกมมันให้เริ่มใหม่ มันจะมีวิธีอยู่2กรณีก็คือ1ก็คือวัดดวงก็คือทำแบบวิธีเดิมอีกครั้งหนึ่ง2ก็คือคุณได้ต้องอาจจะต้องตัดใจ นั่นแหละ แต่ถ้ามันมีข้อมูลแบบว่าของอัปเดตอยู่แล้วอ่ะคุณก็ไม่ต้อง คุณก็ทำแบบนี้แต่ว่าอาจจะทำหลายรอบครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาในคือที่คอมของคุณแล้วก็รวมไปถึงเรื่องเน็ตไม่เสถียรฮะนั่นแหละครับผม โอเค อันนี้ก็แบบว่าอธิบายแบบเจาะลึกเลยนะ เพราะว่า2วิธีแรกอะผมที่จริงผมไม่ต้องสาธิตให้พวกคุณดูก็ได้มั้งเพราะพวกคุณน่าจะเข้าใจอยู่แล้ววิธีแบบว่าไฟล์เกมมัน error เข้าเกมแล้วมัน error ส่วนใหญ่คุณก็ต้องไปตรวจสอบไฟล์ข้อมูลเกมใช่ปะล่ะของใน Steam ส่วนวิธีที่2ก็ลบเกมลงใหม่แหละแต่วิธีเนี้ยก็คือวิธีที่ใหม่แล้วกันวิธีของแบบว่า key source แล้วมัน error นั่นนะครับผมโอเค2นาทีละ แล้วเราก็มาวัดดวงกันฮะ อัปเดตเกมพวกนี้มันต้องรอใจเย็นนะมัน <laughs> แต่เกมที่เป็นบ่อยน่าจะเป็นพวกอะไรวะ เกมที่มันไม่ได้อัปเดตใน Steam อ่ะแต่มันอัปเดตในเฉพาะในตัวเกมอ่ะอย่างเช่นพวกเกมแนวนี้รวมไปถึงเกมอื่นๆอีก อะไรก็ตามครับที่มันอัปเดตในเฉพาะตัวเกมอ่ะที่มันไม่ใช่อัปเดตในของใน Steam อ่ะด้านนอก Steam อ่ะ อันนั้นแหละครับคือมันจะมีโอกาสที่ปัญหาเป็นปัญหาของ key source ได้ นั่นแหละ เพราะบางทีมัน key source มันชอบ error อันนี้เราก็ต้องรอครับรอโคตรใจเย็นๆเลย มันอาจจะนานไปสำหรับบางคนนะครับ ก็นั่นแหละ แต่สำหรับบางคนถ้าว่าใจรักจริงอยากเล่นเกมนี้ให้ได้ คุณก็ต้องรอในการอัปเดตเกม มันก็ไม่เกินวันนี้หรอกครับ ก็คือแบบไม่เกินวันเดียวแหละ อัปเดตเกมแหละ ถ้ามันไม่ใช่ 20-30 จิกอะ แต่ถ้าอัปเดตเกม ถ้าดาวน์โหลดเกมแล้วมีปัญหาก็นั่นแหละครับ น่าจะเป็นที่ตัวของเน็ตของคุณนะ เหมือนจะบั๊กนะ บั๊กอีกแล้ว ถ้าบั๊กอีกก็ต้องกดใหม่อะ <laughs> มันหลายรอบครับ ต้องพูดอย่างนี้ ของผมมันหลายรอบมา ถ้าลัคกี้หน่อยก็คือครั้งเดียวจบ ถ้าซวยหน่อยก็หลายรอบครับ คือค้างอยู่ที่ 15% 15.39 อ่าฮะ โดยปกติแล้วถ้าหากเราทำอย่างเงี้ย แบบว่าถ้าหากมันค้างอย่างงี้ใช่ไหม มีก็คือถ้าลัคกี้หน่อย ทำการปิดเน็ตแล้วก็รอ แล้วก็ลองดูครับ ลองดู สรุปคือมันค้างอยู่ที่ 15% นะ ถ้ามันเกิน 15 ก็แสดงว่าได้ <laughs> มันก็จะเป็นแบบวิธีอย่างนี้นะครับ โอ้ อันนี้ 10% อาจจะต้องแบบเสียเวลาในการปิดเกมปิดหลายรอบนะ <laughs> กว่าจะอัปเดตเกมได้นะครับ ปิดเปิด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 อะ <laughs> ปิดเกมเข้าใหม่ปิดเกมเข้าใหม่ปิดเน็ตปิดเกมเข้าใหม่ปิดเน็ต อันนี้ก็คือแบบ ให้รู้วิธีปัญหาอย่างโจ่งแจ้งนะแบบว่าไม่ใช่แบบว่าตัดเอาตัดเอานะครับ คือแบบให้เห็นทีละขั้นตอนเลยว่ามันเป็นปัญหาอย่างนี้นะ พออัปเดตเกมแล้วไม่ตรวจสอบไฟล์แล้วลงใหม่มันไม่ได้อย่างนี้เลยนะเว้ย ผมก็จะให้คุณเห็นโจ่งแจ้งเลย โอเค คือได้ 64.60% นะครับ โอเค มันค้างละ เราก็ปิดเกมเปิดใหม่ <laughs> ผมปิดเกมเปิดใหม่หลายรอบมากเลยตอนเนี้ย คือแบบ ว้าว นะครับผม <coughs> ฮัลโหลครับ ฮัลโหล โอเค น่าจะได้ยินมั้งฮะ เดี๋ยวใช้เสียงหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับผม ผมนึกว่าเสียงมันขาดหายไปไหน โอเคครับ อันนี้ก็เหลือ 68% ละ แล้วก็ลองดู เหลือ 60 เมกะไบต์อ่ะ ถ้าปิดเกมปิดแล้วเปิดใหม่ ถ้าหากมาดาวน์โหลดคุณก็ไม่ต้องไปปิดเน็ตแล้วแหละ เพราะคีย์ซอสมันชอบ มีปัญหา ในการดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าเวลารันเล่นเกมมันรันได้ปกติ เพียงแต่แค่มันมีปัญหากับไอ้นี่เฉยๆ 29.58 อ่าฮะ มันค้างแดกไปแล้ว เข้าใหม่ แล้วน่าจะรอปิดเน็ตอะแล้วก็ลองเปิดครั้งหนึ่ง มันเหมือน reboot อะ reboot เน็ตอะครับ เนี่ย มันชอบอย่างเงี้ย คือมันดาวน์โหลดไปอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วคุณก็ ออกเกมเข้าใหม่ <laughs> ถ้ามันอารมณ์มันจะค้างอย่างเงี้ย คือแม่งอยู่ๆแม่งกระโดดหน้าโหลดบึ้ดไปเลย เป็นปัญหาที่แบบ อะไรก็ไม่รู้ โอเค ได้แล้วครับ นี่ฮะ เสร็จแล้ว <laughs> มัน reboot นะครับ ก็คือเหมือนคล้ายกับ restart เครื่องใหม่ แต่มันไม่ใช่ restart เครื่องปิดคอมเปิดใหม่ แต่เป็น restart เน็ต ทำให้เกมมันรู้ว่าคุณอัปเดตเกมมันไม่ได้นะเว้ย มึงอัปเดต error นะ ไอ้ห่า อันนี้ก็ 100% นะครับ แต่ว่า น่าจะ bug แดกแน่ๆ <laughs> เวรกรรมเถอะดู อันนี้ก็คือแบบให้คุณเห็นปัญหาแบบอย่างโจ่งแจ้งนะ ละเอียดละเอียดอย่างแท้จริง <laughs> ปัญหาแบบนั่นแหละครับผม โอเคได้ละ โอเค ปิดเกมเปิดใหม่ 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 ถ้ามันปิดเกมเปิดใหม่แล้วมันไม่ได้ก็ทำการปิดเน็ตรอ 5 นาทีครับ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดใหม่ ทำยังไงก็ได้ครับ ทำให้ key source ของมันอ่ะ มันรู้ว่ามัน error อัปเดต error นะไอเวน นั่นแหละครับผม โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อัปเดตเกมอื่นๆนะ แล้วก็อัปเดตเกมนี้ด้วยนะ ขอบคุณครับ